สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Kyle Barnard ครับผมวันนี้ครับเราได้มาโซย เส้นอีกแล้วครับผมวันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว 8 บาท จังหวัดปทุมธานีครับผมโห ก๋วยเตี๋ยว แปด บาทที่พูดเลยนะว่าตอนนี้ขึ้นราคาแล้วนิดนึงแต่คอนเซปต์ร้านเขายังเหมือนเดิมนะคือราคาแค่แปดบาทสิบบาทเองครับผมใครๆก็ซื้อกินได้แล้ววันนี้เรามาถึงที่แล้วครับพูดเลยบรรยากาศวันนี้โคตรดีเลยฟ้าครึ้มแต่ไม่มีฝนแล้วค่อนข้างจะเย็นสบายด้วยคือผมอ่ะเดินเข้าไปจองโต๊ะแล้วไปสั่งข้างในแล้วครับผมคือเมนูเขาจะมีให้เลือกหมดเลยเส้นมาม่าเส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วเอาของรวมได้อยากกินสดอยากกินเป็นของตุ๋นอยากกินเปื่อยอยากกินอะไรที่นี่มีหมดเลยครับผมพูดเลยว่าตอนนี้คือผมแบบโคตรหิวข้าวเลยตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับผมแล้วผมพูดเลยว่าผมดูทรงแล้วมันอร่อยแน่เลยว่ะเพราะว่าผมมาถึงนะคนอะมาเรื่อยๆเลยนะแป๊บเดียวอันนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วนะอันนี้คือเวลาที่เขาไปทำงานกันแล้วแต่ยังคงมีคนมาอยู่คือพูดเลยว่าร้านเนี้ยได้ออกทีวีด้วยนะแต่ยังไงเราเข้าไปชิมกันเลยดีกว่าว่ามันจะแซ่บแค่ไหนครับกับร้านร้านนี้ครับผมไปเราเดิน
หัวใจที่บ่ได้เสริมใหญ่รังผ่านการอกหักมาเป็นโมรังสี ดำ คนต้อยต่ำที่ชอบฟังลำก่อนหินก็ย้อนชีวิตเป็นคือจังหมอลำ
รู้ไหมครับว่าร้านร้านนี้ออกรายการตลาดสดสนามเป้าด้วยนะฮะพูดเลยว่าไม่ธรรมดานะครับดีกรีร้านเขาเนี่ยอร่อยถึงขั้นออกรายการเลยนะครับผมของดีจังหวัดปทุมอ่ะคุณยายเขาใจดีมากเลยเมื่อกี้ผมคุยกับคุณยายใช่ไหมคุณยายครับมันสั่งไงครับคุณยายบอกจดเลยลูกนี่ครับหยิบออกมาจากนี่เลยจดจะเอาเปื่อยจะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่สั่งป้าเลยลูกสรุปไปปั๊บเส้นมาม่ามีไม่มีนะลูกตะโกนข้ามมา <laughs> ไม่มีนะลูกเอาเส้นเล็กครับเอาเล็กแล้วลูกคือผมผมนั่งอยู่ตรงนี้ป้าอยู่สุดฝั่งโน้นคุยกันอย่างเงี้ยแหละ <laughs> วิธี communication แบบน่ารักมาก วันนี้อากาศดีดีเย็นสบายไม่ร้อนรถก็ไม่เยอะไม่หนวกหูพูดตรงๆก็คือไม่หนวกหูสบายอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วครับผม โอเคครับอันนี้เปิดมานานยังครับผม
ก็ หลายครับ
หลายแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> แล้วคนมาเยอะไหมฮะ
ก็พอมาเรื่อยๆมีช่วงนี้ที่จะน้อยหน่อย
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าเขาคุณรอค่ะ
พูดไม่ได้ มาแต่เรามาลองเริ่มชิมโอ้ปั่นจักรยานเมื่อกี้ล้อฟรีเลย มาครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าครับว่าก๋วยเตี๋ยวของคุณตาคุณยายเขาจะแซ่บแค่ไหนครับผมมาคือก๋วยเตี๋ยวของคุณตาคุณยายเขาจะไม่มีลูกชิ้นนะคุณตาคุณยายเขาจะมีหมูสดมีตับแล้วก็มีเนื้อเปื่อยให้ถ้าอยากกินนะก็บอกคุณตาคุณยายได้เลยแต่เอาจริงๆนะดูก่อนอันนี้คือสิบบาทนะนี่เนี่ย สิบบาท โคตรถูก สิบบาท ไปกินอยู่รังสิตอันนี้น่าจะมีประมาณแบบเกือบสี่สิบอ่ะเอออย่างเงี้ยสี่สิบห้าสิบเลยนะแต่คุณตาคุณยายว่าขายแค่สิบบาทเองอ่ะคือแบบโอ้โห โคตรถูกอ่ะคือช่วยกันสนับสนุนนะพูดเลยคุณตาคุณยายเขาให้ราคานี้คือแบบโคตรสวนทางกับเศรษฐกิจอ่ะมาขอชิมน้ำซุปก่อนครับก่อนที่เราจะลองกินเราต้องชิมน้ำซุปก่อนว่าเราจะต้อง มีการปรุงอะไรเพิ่มหรือเปล่า อืม หวาน หวานเป็นน้ำซุปออกแนวหวานๆแต่ผมขอปรุงก่อนผมชอบเผ็ดๆขอเผ็ดเค็มนิดนึง ตุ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  <laughs> โคตรชอบถ้วยน้ำตาลลุงเลย <laughs> มาทั้งแก้ว แพงนะของแพงนะไม่ใช่ของถูกนะนี่ไม่ธรรมดานะนี่ มา อืม อร่อยแล้วมาชิมคำแรกครับ อืมอืมอืม อืมอร่อยอร่อยเลยเส้นกำลังนุ่มพอดีเลยคือลวกเส้นมาพอดีพอดีอ่ะไม่แข็งแล้วก็ไม่เปื่อยค่อนข้างอร่อยเลย อืม Oh my god! Wow! โคตรแซ่บครับผมคือซดน้ำแบบ แบบแซ่บเลยนี่ครับคำโตๆน้ำล้นๆ อืม อืม มันให้ฟีลลิ่งในการกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เหมือนกินในเมืองอ่ะจะเหมือนกินแบบอยู่บ้านยาย อยู่ตามแบบชนบทชิวๆกินแบบแซ่บๆอือหือ อือหือ อร่อย นี่ครับเผลอแป๊บเดียวชามที่สามแล้ว <laughs> หนึ่งสองเรียบร้อยครับในพริบตาเดียวแต่จริงๆนะคือกินแล้วอะถ้วยอะมันใหญ่กว่าก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นมาหน่อยนึงนะถ้วยมันใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่เส้นเนี่ยได้เยอะกว่าเยอะเลยคือก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะได้กระจุกเล็กๆใช่ไหมแต่เนี่ยมันจะได้แบบ เต็มอะเต็มถ้วยพอดีเลยคือผมกินถ้วยที่สามเชื่อไหมว่าตอนเนี้ยมาได้เกือบครึ่งทางแล้วอะน่าจะใกล้อิ่มแล้วด้วยนะน่าจะเนี่ย อิ่มแล้วเอาจริงๆเนี่ยก็อิ่มแล้วในราคาแค่แบบสี่สิบบาทห้าสิบบาทแค่นี้เองจริงๆแต่ที่ผมอะชอบกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม โคตรน่ารักเลยดูดิเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้อันเล็กนะแต่จริงๆดูฝ่ามือผมอะแล้วดูแค่เนี้ยแค่นี้เองคือมันเล็กมากเลยนะเหมือนแกมัดเองอะคือแบบน่ารักอะเอาจริงๆแต่เรามาโซยต่อกันเลยดีกว่าครับของกำลังติดตอนนี้เครื่องกำลังติดเลยแล้วเชื่อไหมว่ากินเนี่ยอร่อยที่สุดคือหมูตุ๋นของเขานะเขาตุ๋นเปื่อยมากเปื่อยแล้วหวานหวานฉ่ำฉ่ำจริงๆเมื่อกี้รถตู้ถอยหน้าเกือบละเกือบละ <laughs> เกือบฟาดโซ่ไปเลยเสาแล้วนะครับ อืมเหมือนกินร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวบ้านยายตอนเด็กๆแล้วที่เคยเล่าให้ฟังว่าไปเซ้งเขาไว้แล้วไม่เคยไปจ่ายอ่ะ เป็นเด็กเซ้งเป็นสิบถ้วยอ่ะจนเขาด่าแล้วมั้งเด็กเปรตจนโตมาตอนนี้ก็ยังไม่เคยจ่ายเขาเลยหรือแม่ไปจ่ายแล้ววะจำไม่ได้เออประมาณนั้นแหละ <laughs> ตลกกินอย่างเดียวเลยไม่เคยจ่าย อืม อืมอืมเดี๋ยวดูเนื้อเนื้อหมูเขาว่าตุ๋นมาเปื่อยแค่ไหนเดี๋ยวหยิบให้ดูหลายๆชิ้น เนี่ยครับเนื้อตุ๋นเปื่อยไหมดูดิดูความเปื่อยดูความน่ากินดิ คืออร่อยอ่ะมันหวานเหมือนเหมือนแกตุ๋นสูตรอะไรไม่รู้แกใส่อะไรไม่รู้อ่ะมันหวานหวานกินทีคือมันแบบเหมือนกินหมูหวานอ่ะแต่เป็นหมูหวานเปื่อยอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยมากเดี๋ยวเอาออกก่อนเสียดาย <laughs> อยากเก็บไว้กินหลายๆคำนี่ตักน้ำขึ้นมามาสดพร้อมน้ำหน่อย อืมอืมว้าวอร่อยครับ อืมดีมากบรรยากาศแบบไม่น่าไปไหนเลย <laughs> น่านอนน่าพักผ่อนนอนหลับสบายๆอากาศเย็นๆไม่ร้อนอะไรเงี้ยมา เรามา ลองตัวนี้กันเลยดีกว่ามา แคบหมูที่ ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองโดยการผูกเองแบบน่ารักน่ารัก
เป็นประจำ ต้องพอผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำ
ยางแน่นมากเลยโอ เคออกแล้ว มาครับ ปุ๊บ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  มาหมดละจริงๆผมชอบแคบหมูแบบนี้นะแคบหมูแบบนี้มันจะกรอบมันจะไม่มีความแข็งเลยมันจะ ทุกคำที่เคี้ยวเลยเนี่ยยกตัวอย่างฟังเสียงนะ อืมยิ่งซดกับน้ำยิ่งอร่อยแบบเนี้ย แล้วก็ใส่ปากเลย อืม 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 ยายครับ ยาย <laughs> ยายครับ ยายยายไม่ได้ยินจริงๆ อืม ยายครับยายมีที่ร้านมีลอดช่องไหมครับอ๋อมีอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมต้องเดินไปเอาหรือว่าผมขอที่หนึ่งได้ไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ก็ได้เลย
เอาแล้วเนี่ยสั่งแล้วอันนึงเอาแก้วหนึ่งครับ ตามนั้นครับผม <laughs> สี่ชามนั่นเลยเนี่ยอิ่มเลยเนี่ยพูดเป็นเล่นไปมันไม่น้อยเลยนะเอาจริงๆมันไม่น้อยเลยนะมันค่อนข้างที่จะเยอะนะนี่ คือหนึ่งชามมันมาแน่นๆอ่ะหนึ่งชามนี่เกือบสี่สิบบาทที่เราซื้อกินกันเลยนะสองชามยี่สิบนี่เกินสี่สิบห้าสิบบาทกินมาสามชามนี้ผมเหมือนผมกินก๋วยเตี๋ยวไปสองชามกว่าแล้วอะคือตอนนี้มันจุกท้องจริงๆอะแบบจุกเลยอะเนื้อหมูที่ได้เนี่ยได้ตั้งสี่ห้าชิ้นต่อหนึ่งถ้วยได้เยอะในราคาสิบบาทจริงๆแล้วเปื่อยหวานด้วยของดีจริงอะ มาชามสุดท้ายแล้วรีบรีบกินให้หมดรีบพอเถอะไม่ไหวแล้วอิ่ม อืม แต่ว่ากินไปต้องกระทืบเท้าไปนิดนึงนะแมงวัน <laughs> แมงวันเกาะขาต้องกระทืบหน่อยนึง
เออแชร์กันอยู่ กินเยอะๆหน่อย
อืม ตอนแรกที่มามาอย่างชิลตอนนี้อย่างเครียดกินไม่หมดเนี่ย อืม ให้ตายสิ สรุปนะครับผมจบไปที่ หกถ้วยครับผม หกถ้วยที่ยัดลงไปในกระเพาะผมได้เนี่ยแต่อร่อยนะคือกินแล้วอร่อยสิบบาทเองอร่อยจริงๆคุ้มอ่ะคุ้มเงินอ่ะให้ feeling แบบไทยบ้านชิวชิวๆบรรยากาศตอนนี้คือน่านอนไม่น่าทำอะไรเลยไม่น่าถ่ายคลิปด้วยเนี่ย <laughs> น่าหยุดแล้วก็นอนไม่ทำอะไรเลยมาไหนวะอ๋อนี่ไงของหวานสุดท้ายเรามาจบด้วยนี่กันครับผม นี่ครับ ลองชิมซิว่าอร่อยเปล่า
ไม่ได้มาอย่างนี้นะจริงๆมาเต็ม
แต่กล้องกินหมดแล้วไง
อืม
อร่อยนะสรุปผมบอกเลยว่าอร่อยน่ามาน่ากินบรรยากาศดีตายายน่ารักเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานคุยได้สนุกสนุกเลยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจบไปของแซ่บ นี่แล้วก็ที่เหลือนี่ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนอร่อยแซ่บน่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอจบไปของแซ่บ ชิ้นนี้ครับ อืม
โบรักสีดำตลอดเฮ้โบรักสีดำตลอดหลังใจกันหอดอยู่ในความจำโลโซระโบรักสีดำเฮ้โลโซระโบรักสีดำได้รับประจำจากคนบ่จริงใจ